สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะฮะ สัปดาห์หน้าเทรดทองยังไงดีนะครับนะ เออ ก็กดแชร์เลยนะครับนะ มองว่าเป็นประโยชน์ต่อทุกคนแน่นอนนะครับนะ ไม่ต้องกลัวว่า เออเราแชร์เนี่ยจะทำให้คนอื่นได้กำไรนะ เพราะว่ายังไงคนไทยด้วยกันก็ทำกำไรได้จากตลาด Forex อยู่แล้วนะครับเนาะ โอเคไหมนะครับนะ คนไทยด้วยกันซะอย่างนะฮะ ไม่ต้องกลัวนะครับเนาะ เราจะพาคนไทยพันคนนะครับ มีรายได้เดือนละแสนจากการเทรด Forex นะฮะ เออ นะครับเนาะ ใครแชร์ก็คือเป็นสุดยอดผู้ให้เลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูทองสัปดาห์นี้กันนะครับ ว่าจะไปในทิศทางไหน โอเคไหมนะครับ มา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 ทองเนี่ยนะ หลังจากวันอังคารเนาะ เราก็บอกว่าลงมาตลอดเลยถูกไหมนะครับ ก็เทรด sell ก็ได้กำไรกันรัวๆเลยถูกไหมครับ ทีนี้ประเด็นคือคำถามนะว่ามันจะลงถึงไหนถูกไหมเนี่ยคำถามว่าทองจะลงถึงไหนแล้วมันจะลงจริงหรือลงเพื่อขึ้น อ่ะ อย่างนี้เดี๋ยวผมดูนะ แบบแรกคือลงปุ๊บเพื่อขึ้นต่อไป สองพัน เท่าไหร่ก็ว่าไปนะ แบบที่สองคือเนี่ย <coughs> ลง ลงเพื่อลง เก็ตไหม ลงเพื่อลงมาประมาณนี้ แล้วค่อยขึ้น จะลงแบบไหน แบบเนี้ยเราต้องค่อยๆวิเคราะห์ทีละ step ฉะนั้นกดติดตามช่องนี้ไว้แล้วคอยดูวิเคราะห์ทองรายวันทุกวันหรืออยู่ในห้อง วี ไอ พี ผมจะวิเคราะห์ให้ โอเคไหมครับ เนาะ มันต้องมีทีละ step ทีละ step โอเค มา step แรกกันก่อนนะครับ <coughs> มา step แรกนะครับ จุดนี้นะ มันลงอยู่ใช่ไหม ตอนนี้เรา sell ได้เปรียบอยู่แล้ว เขาจะลงถึงไหนล่ะนะครับ มาดูกัน โซนแรกนะครับ ผมมองว่าลงถึงโซนนี้ก่อนสามสาม เห็นไหม ถึง สามสาม ก่อน เนี่ย ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ เป้าที่เราให้เนาะ มี สามสาม นะครับ แล้วก็มีจุดนี้ สองสาม และ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ เนี่ย แถวเนี้ย หนึ่งเก้าหนึ่งสอง หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ เนาะ แล้วก็ลงถึงไหนนะ เนี่ย มัน มันโดนจุดเด้งละ ประเด็นตอนเนี้ยมันโดนจุดเด้งละอ่า โอ้ ตรงนี้สวยเลยเนี่ย สามสาม เนี่ย จุดเด้งพอดีนะครับ <coughs> ถ้าเราดูนะ หนึ่งเก้าสามสาม ลงถึงแล้ว เป้าต่อไปถ้าลงต่อทะลุ หนึ่งเก้าสามสาม ได้ ลงไปหา หนึ่งเก้าสองสาม ลงทะลุ หนึ่งเก้าสองสาม ลงไปหา หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ทะลุ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ จะลงไปหาที่ หน หนึ่งแปดแปดหก จุดนี้ จะลงมาหา หนึ่งแปดแปดหก นะครับ ปึ๊บ ถ้าเอาคร่าวๆนะ มองว่าหลุด หนึ่งเก้าสามสาม เนี่ย ลงไปหา หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ เลย นะครับเนาะเอาตาม Fibo ก่อนนะครับนะ โอเค นะครับ เรามองลงอยู่นะ เนี่ย ลงได้ถึงโซนดังนี้เลยนะครับ ดู time frame เล็กลงซิ สี่ชั่วโมงนะ สี่ชั่วโมงเนี่ยโหยเด้งปลายไส้ตรงนี้พอดีเลยเห็นไหมเมื่อกี้ที่เราตี Fibo เป๊ะไหมปลายไส้เห็นไหม <laughs> ใครอยู่ในสูตรลับ จับปลายไส้ก็ได้ buy นะนะเอาเทคนิคตรงนี้ก็ไป buy กันอุตลุดเลยถูกไหม เออใครอยู่ในสูตรลับจับปลายไส้อะนะครับเนี่ยไอ้คอร์สเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นนิดนึงเนาะเผื่อคนงงว่ามันอยู่ในคอร์สเรียนไหนนะ เนี่ยคอร์สที่ฝากครบ สองพัน เหรียญเนี่ยเนี่ยคอร์ส Fibo เนี่ยนะครับเนาะจะอยู่ในคอร์สนี้เนาะที่ฝากครบ สองพัน เหรียญเนาะ นะ ผมจะอธิบายทีละคอร์สเลยนะเผื่อแบบเออนักคนที่อยู่ในคอร์สอยากอยากกลับไปทบทวนนะว่าเอ้ยตรงนี้มันเป็นอะไรนะก็สอนในคอร์สก็ลองกลับไปทบทวนดูแล้วกันนะครับ ทีนี้โอ้จุดนี้เห็นไหมจุด sell ที่สวยมากเนี่ยหกสี่ โอ้ตรงนี้หกสี่ถึง เจ็ดสิบนะครับเนี่ยจุดนี้ก็ sell สวยนะ supply zone กดลงมาเลย นะครับ supply zone กดลงมาเลยนะ โอ้โห เออเนี่ยสวยเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ลงมา สามพัน กว่าจุด supply zone เป๊ะๆนะครับ supply zone เป๊ะๆเลยตรงนี้นะ หนึ่งอันนะครับ กดราคาลงมาคือจริงๆตรงเนี้ย supply เยอะมากเลยนะ supply ที่มันกดลงมาเนี่ยเยอะมากเลยนะ ถ้าราคาจะขึ้นมันก็ไม่ง่ายนะ เนี่ย supply ตรงนี้ก็มีนะครับเดี๋ยวเราเอาทีละ supply ก่อนนะครับเพราะเราจะเทรด sell กันเนาะ โซนด้านล่างเสร็จแล้วเนี่ยโซนด้านบนก็จะมี supply ตรงนี้อีกนะที่น่าสนใจนะครับ ห้าสิบสามถึงห้าสิบแปดนะ โซน supply ห้าสิบสามถึงห้าสิบแปดนะครับตรงนี้น่าสนใจเหมือนกัน นะครับเนาะถ้าเราดูแบบนี้นะ ผมมองว่าโซนตรงนี้น่าสนใจนะครับเด้งเข้ามาประมาณเนี่ยห้าสิบห้า ห้าสิบสี่ นะครับเด้งขึ้นมาถึงจุดนี้ปุ๊บเขาย่อ นะครับย่อ เพื่อลง นะครับย่อเพื่อลงอย่างน้อยอ่ะสามสิบสามก่อน นะครับหนึ่งเก้าสามสามก่อนปุ๊บและถ้าเกิดมีแรงลงต่อก็ลงมาหนึ่งเก้า สองสามและลงมาหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ตรงเนี้ยอาจจะเด้งแรงมาอีกทีนึงแล้วก็รอดู pattern นะจุดจุดนี้นะครับจุด sell หลักๆที่ผมมองแล้วน่าสนใจก็คือจุดตรงนี้นะครับปุ๊บ โอเคไหม จุด sell หลักๆผมมองน่าสนใจคือจุดตรงนี้นะครับเพื่อลงต่อนั่นเองนะครับ ระหว่างนี้ถ้า buy ขึ้นไปได้ไหมได้นะครับถ้าเราจะ buy ขึ้นไปแต่ต้องเข้าใจนะว่ามันเป็นการ buy ที่ สวนเทรนพอสมควรนะครับถ้าเราจะ buy ขึ้นไปเนี่ยนะครับมันจะมี pattern ใช่ไหมในการ buy นะครับ pattern ไหนๆเขาสองร้อยเหรียญ นี่ติวเข้มสองวันปั้นเทรดเดอร์เห็นไหมเปิดพอร์ต เอ็กซ์ เอ็ม นะเติมสองร้อยเหรียญเนี่ยเขาติวเข้มสองวันปั้นเทรดเดอร์นะหรือคุณจะใช้พฤติกรรมทองก็ได้ นะครับตรงเนี้ยเพื่อ เนี่ยสองคอร์สเนี่ยสองร้อยกับห้าร้อยเหรียญเนี่ยนะคุณจะใช้สองคอร์สเนี่ยเพื่อหาจังหวะ buy ขึ้นไปก็ได้นะครับมันจะมี pattern ให้อยู่นะเหมือนพฤติกรรมทองอย่างเงี้ยนะครับเนาะ นะครับเนี่ยตรงนี้ก็เป็นพฤติกรรมทอง confirm เหมือนกันนะ ถ้าเราดูใน time frame เล็กเนี่ยเห็นไหม พฤติกรรมย่ำ high วิ่งเข้าหาโซนใช่ไหมเนี่ยเราก็ buy โซนนี้ วิ่งขึ้นไปเนี่ยเห็นไหมพฤติกรรมทอง เห็นไหมครับเออลองลองไปเรียนทบทวนในคอร์สดูเนาะเนี่ยเราก็ buy ตรงนี้ได้เหมือนกันนะแต่ว่าตรงเนี้ยเราก็เก็บได้สั้นๆเนาะร้อยสองร้อยจุดนะครับ หรือ ระหว่างที่มันขึ้นเนี่ยมี pattern อื่นๆอีกนะครับเราต้องดูหน้างานนะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้มี pattern ที่ให้เรา buy นะครับยังไม่มี pattern ให้เรา buy เนาะนะครับแต่ว่าเราก็สามารถดูได้นะเหมือน Fibo ตรงเนี้ยอ่ะถ้าเกิดใครอยู่ในคอร์ส Fibo นะครับแล้วเรามาดูกันเนาะว่าตรงเนี้ยมีจุด buy ให้ไหมนะครับ อ่ะปึ๊บ ตรงนี้มีไหมอ่ะจุด buy ถ้า Fibo จะอยู่ที่หนึ่งเก้าสามหนึ่งนะครับเนาะด้านล่างเลยนะครับมันก็ตีเป็นโซนได้เลยเนาะเพราะว่าเราได้หนึ่งเก้าสามสามมาแล้วใช่ไหมเนี่ยจุด buy เราปลายไส้เลยหนึ่งเก้าสามสามนะครับก็อาจจะ buy หนึ่งตั้งไม้ไว้หนึ่งเก้าสามสามแล้วก็หนึ่งเก้าสามหนึ่งอย่างเงี้ยเนี่ยตีเป็นโซนไว้ให้เรา buy ทั้งโซนนี้เห็นไหมถ้าเกิดอยู่ในคอร์ส Fibo คอร์ส สองพัน เหรียญ นะครับ เนี่ยเห็นไหม เราก็ตั้งไม้แบบนี้ก็ได้นะครับนี่ ไหม สักห้าร้อยจุดอย่างเงี้ยเนี่ย ที พี ห้าร้อยจุด เนี่ย ที พี แล้วนะครับเนี่ยตั้งในโซน Fibo ใช้เป็นโซนก็ได้นะครับเห็นไหมมีประยุกต์ใช้ได้หลากหลายมากนะคอร์สเรียนที่ผมทำแจกนะ นะครับเนาะแต่ถ้าเกิดใครรอแผนใหญ่นะผมว่ารอ sell จังหวะนี้นะน่าสนใจมากๆเลย นะครับรอ sell จังหวะนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับเนี่ยรอราคาขึ้นมาปุ๊บ sell ลงมานะครับแล้วเขาก็จะลงไปต่อนะครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะครับเนาะมองแบบนี้นะครับ สวยงามอล่างฉ่างนะครับ ว่าสวยๆเนาะ อ่าตรงเนี้ยหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ยังไงก็เด้งนะฮะเออเนี่ยเด้งปุ๊บขึ้นมา อ่าแบบนี้เนาะภาพทองคำนะ มอง sell อยู่นะครับเนาะ แล้วเราจะมองแบบไหนถ้าเรามันมอง buy ล่ะ มันจะเป็นในกรณีไหนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในกรณีที่เรามอง buy นะครับสำหรับทองคำนะ ถ้าเฮ้ยเราสาย buy อ่ะรอให้มันจบขาลงก่อนได้ไหมนะครับ ถ้าคุณจะรอ buy นะครับมันต้องเบรกนะครับคุณดูโซนนี้ไว้นะเนี่ยดูดูเส้นนี้ไว้ สองเส้นนี้นะ เส้นสีน้ำเงินสองเส้นนี้นะครับ ถ้าใครรอ buy ทองคำนะ แนะนำให้รอราคาเขา ขึ้นไป confirm ตรงนี้ก่อน แล้วมันจะขึ้นมาเลย นะครับเนาะมันเป็น pattern ในจุดกลับตัวนะครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ยดูดูดู pattern ตรงนี้นะ ไหมเนี่ยถ้าเราจะรอ buy เห็นไหมเบรกขึ้นมาได้ก่อน ย่อวิ่งขึ้นนะครับเนาะแล้วเราค่อยมารอ buy ตรงนี้ได้เนี่ยชัวร์ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยจะชัวร์กว่า นะครับเนาะก็รอ pattern เหมือนนี้นะถ้าเกิดใครที่ต้องการรอ buy นะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยนะครับผมก็มองว่าโฟกัสก็คือหน้า sell ก็ยังได้เปรียบเหมือนเดิมเนาะโอเคไหมครับหน้า sell ยังได้เปรียบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็น่าสนใจมากนะครับสำหรับขา sell ของเรานะโอเค นะครับเนาะแล้วก็ ประชาสัมพันธ์นิดนึงเนาะว่าเออถ้าเกิดใครนะครับสนใจที่จะมาเทรดด้วยกันนะครับก็สามารถเปิดพอร์ต เอ็กซ์ เอ็ม นะครับแล้วก็ฝากเงินได้นะครับมีตั้งแต่ เอ่อถ้าเข้าห้อง วี ไอ พี เนี่ยฝากร้อยเหรียญก็เข้าได้แล้วนะครับแล้วก็มีโบนัสให้คุณอีกนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุดห้าร้อยเหรียญด้วยนะครับถ้าเกิดคุณอยากได้คอร์สเรียนเพิ่มขึ้นนะครับความรู้เพิ่มขึ้นเราจะได้มีกำไรมากขึ้น นะครับเราสามารถเข้าทำกำไรได้เองเลยนะไม่ต้องรอผมนะบางคนว่างสามารถเฝ้ากราฟได้อะตอนบ่ายหรือว่าบางวันตอนเย็นคุณเฝ้ากราฟอยู่แล้วคุณเห็นจังหวะเห็น pattern ผมก็ได้สอนไว้ในนี้หมดแล้วนะครับคุณก็สามารถไปเรียนคอร์สตามนี้ได้เลยนะหรือใครอยู่ในห้อง วี ไอ พี อยู่แล้วนะอ่ะคุณฝากห้าร้อยเหรียญนี้แล้วคุณอยากรับคอร์สเพิ่มนะครับก็สามารถทยอยฝากเพิ่มขึ้นได้นะครับถ้ายอดฝากถึงตามที่กำหนดนะครับคุณก็ได้คอร์สเรียนไปเลยนะสามารถทักแอดมินไปได้เลยนะครับนะใคร ใครทำเงื่อนไขครบแล้วฝากเงินถึงแล้วทักแอดมินมารับคอร์สเรียนได้เลยนะนะครับโอเคไหมต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะครับเนาะเพราะเออหลายคนถึงแล้วแต่ว่าไม่ได้ทักมาเนาะแอดมินก็ไม่ทราบนะเพราะมีคนในห้อง วี ไอ พี เนี่ยโอ้โหหลายร้อยคนมาก นะครับมหาศาลมากนะครับไม่สามารถดูให้ทุกคนได้นะครับทุกคนต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองเนาะและถ้าใครเนี่ย เอ่อบางคนเนี่ยนะครับ ขอเข้าเรียบร้อยแล้วนะแอดมินส่งลิงก์ให้แล้วแต่ไม่ได้แจ้งชื่อ Facebook กับแอดมินแอดมินก็จะไม่ได้กดรับนะเพราะว่ามันเป็นกลุ่มที่ทุกคนเห็นนะนึกว่าบางทีก็มีเอ่อคนอื่นๆที่ไม่ได้ทำตามเงื่อนไขกดเข้ามานะตรงนั้นก็จะไม่ได้อนุมัตินะครับฉะนั้นถ้าเกิดใครกดขอเข้ากลุ่มคอร์สเรียนแล้วนะครับทักชื่อทักมาหาแอดมินเพื่อบอกชื่อ Facebook ด้วยนะครับแอดมินเขาได้กดรับให้เนาะ โอเคไหมนะครับส่วนสมาชิกใหม่ก็สามารถทักแอดมินเปิดพอร์ตฝากเงินได้เลยนะครับที่นี่มี roadmap แห่งความสำเร็จให้คุณแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นห้อง วี ไอ พี พาเทรดแล้วก็คอร์สเรียนต่างๆโบนัสให้ปั้นพอร์ตก็มีนะครับตั้งแต่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะหรือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับเนาะ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จนะครับเดินตามเส้นทางนี้สำเร็จแน่นอนนะครับโอเค นะฮะแผนเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันนะครับพรุ่งนี้เนาะในห้อง เอ่อ วี ไอ พี เนาะวันจันทร์นะครับ เดี๋ยวเจอกันแล้วก็มาลุยเทรดด้วยกันนะครับ ทองคำนะก็สบายๆแล้วนะครับ ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะฮะเฮงๆรวยๆนะครับ ร่ำรวยแล้วก็ประสบความสำเร็จในการเทรดนะครับ ก็เราเนี่ยนะครับต้องต้องต้องเทรดอย่างมีความสุขเนาะนะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าเทรดแล้วเครียดนะครับ ก็ให้ยิ้มนะฮะยิ้มเยอะๆนะฮะเออยิ้มนะยิ้มแล้วก็มองมองขึ้นข้างบนนะฮะนะฮะตาลอยๆไม่ใช่นะฮะเออยิ้มแล้วก็มองขึ้นข้างบนนะเราจะรู้สึกมีความสุขนะครับ เพราะว่าร่างกายสามารถหลอกสมองได้นะครับ ถ้าคุณเนี่ยยิ้มนะครับแล้วคุณจะนึกเรื่องเศร้าไม่ออก คุณจะนึกเรื่องเครียดไม่ออกนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณห่อเหี่ยวแล้วก็ทำเสียงแบบแบบนี้หน่อยแล้วก็ทำปากตกๆหน่อยไหมมันก็จะห่อเหี่ยวทันทีเลยนะนึกออกไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยภาษากายก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เราสามารถใช้ motivate ตัวเองได้ในการเทรดเช่นเดียวกันนะครับเนาะก็เป็นฝากเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนาะครับใครเทรดวางแผนเทรดรู้สึกว่าเฮ้ยเครียดจังเลยนะลองยิ้มดูนะยิ้มนะฮะแล้วมองกระจกว่าเฮ้ยกูคือเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จนะกูคือคนรวยอะไรประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ